ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe
อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
ใช่ค่ะป๋าค่ะ
อุ้ยป้า
อ่ะแขกรับเชิญคนต่อไปของเรานะบอกเลยว่ามาตามคำเรียกร้องนะคะของแฟนๆรายการคุยแซ่บแซ่บโชว์นะคะเพราะว่าตกมาทุกครั้งโปรโมชั่นดีทุกครั้งสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับเราได้ทุกครั้งแล้วก็ราคาสินค้าของคุณปอเนี่ยจับต้องได้แล้วขายดีกันทุกครั้งจริงๆนะคะวันนี้เอาอะไรมาฝากพวกเรา
ค่ะ
ต้อนรับพี่ปอภาคภูมิค่ะ
สวัสดีครับพี่หนิงครับสวัสดี
สวัสดี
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 ค่ะพี่
อาจารย์
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีบูมครับ
เพิ่งเจอกันอาทิตย์ที่แล้ว
สวัสดีค่ะ
เพิ่งเจอ
คนก็บอกว่ายังซื้อของพี่ปอไม่ทันวันนี้มีโปร
ไม่ทันเป็นโปรปีใหม่ครั้งสุดท้าย
แต่เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่ง
อ่า
เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งครับวันนี้ใครที่ดูคุยแซบโชว์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดูน้องเจนนี่อยู่สนุกนะ
ค่ะ
ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่อัปเดตกันเนาะแล้ววันนี้ใครเปิดช่องวันอยู่นะครับนี่คือโปรปีใหม่ครั้งสุดท้าย
ค่ะ
ค่ะ
และขออนุญาตเลือกวันคือมาสิ้นเดือน เหมือนพี่หนิงบอก
อ่าวันนี้เงินเดือนออกนะคะ
เงินเดือนออกเงินเดือนออกเลยขออนุญาตมาและเป็นโปรปีใหม่ครั้งสุดท้ายทำไมถึงเลือกมาจับวันนี้หนึ่งเหมือนพี่หนิงบอกคือเงินเดือนออกพอเงินเดือนออกแล้วทุกคนก็อยากซื้อของซึ่งโปรนี้เราจัดตั้งแต่ช่วงปีใหม่คือบอกท่านผู้ชมว่าขายดิบขายดี
ค่ะ ค่ะ
ถามอาจารย์ถามทุกท่านถามบูมถามพี่หนิงด้วยปกติคอลลาเจนไซส์ หนึ่งแสนสองหมื่น มิลลิกรัมกินได้ประมาณหนึ่งเดือนเนาะกระดูกข้อต่อผมผิวเล็บแบบนี้ซื้ออยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะอาจารย์ประมาณเท่าไหร่ครับเป็น
พันกว่าเลย
ก็มีเกือบ
พันอ่ะ
นะพัน
เออเกือบ
บูม
กว่าแล้ว
พัน
เป็น
เกือบถ้า
เธอ
พัน
พันพัน
ถ้าถูกๆก็เกือบ
พี่หนิงเป็นพัน
เนาะ
พันนะ
วันนี้ให้ท่านผู้ชมจ่ายพันหนึ่งเท่าเดิมแต่ผมไม่ให้หนึ่งกระป๋องเนาะขอ
ค่ะ
ค่ะ
อนุญาตวางกระป๋องลงและขออนุญาตเบิกมาเลยครับ
อ่ะเอามาเลย
วันนี้ใครดูคุยแซบโชว์อยู่ปกติพันหนึ่งได้แค่หนึ่งกระป๋องกินได้หนึ่งเดือนเนาะกระดูกข้อต่อผมผิวเล็บวันนี้ผมให้หนึ่งกระป๋องให้สองกระป๋องให้สามกระป๋องแปลว่าวันนี้ใครเปิดช่องวันอยู่พันหนึ่งเอาไปสามกระป๋องแล้วก็ไม่พอครับมีของแถมเทศกาลปีใหม่ที่ยังพอ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
มีสต็อกเหลืออีกให้เพิ่มอีกครับชิ้นที่สี่ครับนี่ให้ถั่งเช่าชิ้นที่สี่ให้ถั่งเช่าชิ้นที่ห้าให้ถั่งเช่าชิ้นที่หก
อ่า
แล้วก็ให้ถั่งเช่าชิ้นที่เจ็ดและให้ถั่งเช่าคือมันล้นโต๊ะจริงอ่ะชิ้นที่แปดแบบนี้เลยครับแล้วก็ได้คอลลาเจนอีกสามกระป๋องแบบนี้ไปด้วยเนี่ย
ค่ะ วางข้างหน้าเลยพี่ปอ
เนี่ยให้ข้างหน้าเลยเนี่ยแบบนี้อ่ะขออนุญาตวางแบบนี้นะครับ
อ่า
ค่ะ
เนี่ยทั้งหมดที่เห็นบนหน้าจอนะครับคือโต๊ะไม่พอจริงๆแปดชิ้นกินได้แปดเดือนเอาไปหมดนี่เลยและให้คุณจ่ายหมดหน้าจอแค่พันเดียวและ
อื
ค่ะ
โอ้
เพิ่มอย่างที่เก้าไปนิดนึงคือทุก
ม
ส่งฟรี
ออเดอร์ส่งฟรี
พี่ปอหลายๆคนถามบอกว่าพี่ปอขายทั้งหมดเนี่ยแปดชิ้นส่งฟรีเนี่ยพันหนึ่งอ่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เอากำไรที่ไหนแล้วของดีไหมอ่า
คือต้องบอก อ่าอันนี้ก่อนคือที่อ่าที่พี่หนิงถามคือแบบนี้ครับคือบริษัทของเราเพิ่งจดทะเบียนในตลาดทรัพย์คือเป็นมหาชน
ค่ะ
ค่ะ
ในนามของบริษัทเนี่ยโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนเมื่อเป็นโรงงานเองอ่ะก็จะทำราคาแบบนี้ได้คือท่านผู้ชมสังเกตครับเวลาคนมาขายของส่วนมากจะเป็นรับจากโรงงานมาขายอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเป็นโรงงานเองน้อยครั้งที่จะเห็นโรงงานมาขายของบนหน้าจอเอง เราเป็นหนึ่งเรียกว่าไม่กี่เจ้าถ้าเป็นเจ้าเดียวในตลาดขายของบนหน้าจอทีวีที่เป็นโรงงานมาขายของเอง และเป็นโรงงานระดับมหาชนแปลว่าอะไรครับ จดทะเบียนในตลาดทรัพย์เราเปิดมาเกิน
อือฮึ
สิบ ปีนะครับสิบกว่าปีที่อยู่ในตลาดอาหารเสริมในประเทศไทย และช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเราเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เป็นมหาชนนั้น ตรวจสอบและก็เชื่อถือได้อะเอาเฉพาะตัวแถมก่อนตัวถั่งเช่าตัวนี้หนึ่ง
ค่ะ
กล่องปกติขอราคาขึ้นมาหน่อยครับ ปกติถั่งเช่ากล่องสีน้ำตาล ผสมมัลติวิตามินบีตัวนี้เราขายที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ค่ะ
อาหารเสริมที่เข้าไปขายในเซเว่นอีเลฟเว่นถือว่าเข้าไปขายยากมาก เพราะอะไรครับต้องตรวจสอบโรงงาน
ค่ะ
ค่ะ
ตรวจสอบบริษัทและตรวจสอบคุณภาพของสินค้านะครับหนึ่งกล่องปกติเราขายดูบนหน้าจอได้เลยนะครับเราขาย
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
หนึ่งกล่อง
บาท
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ถูกต้องตีกลมๆคือ ห้าร้อย บาท หนึ่งกล่องแบบนี้กินได้ หนึ่งเดือน แต่เราแถมให้กินฟรีเลยวันปีใหม่วันสุดท้ายวันนี้เราจัดโปรแถมให้กินฟรี
ค่ะ
ห้ากล่องวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม นั้นใครที่ดูคุยแซ่บโชว์อยู่วันนี้เนาะหนึ่งกล่องเกือบ
ค่ะ
ห้าร้อย บาท ผมให้ฟรีคือ ห้ากล่องเกือบ สองพันห้าร้อย
โห
บาท ให้เยอะมาก และจุดเด่นของถั่งเช่าตัวนี้คือ หนึ่ง ขายในเซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่นอีเลฟเว่นผมบอกท่านผู้ชมนะว่าร้านค้าหรืออะไรที่เข้าไปขายอาหารเสริมอะร้านค้าที่เข้าไปขายยากมากที่สุดคือเซเว่นอีเลฟเว่น
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตัวนี้ของเราเข้าไปขายนะครับ และจุดเด่นคือช่วยอะไรครับบำรุงร่างกายเสริมภูมิต้านทาน คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
อืม
ใครนอนหลับไม่ลึก ตัวนี้ช่วยให้นอนหลับลึก ใครตื่นเช้ามาไม่กระปรี้กระเปร่าไม่สดชื่น
ค่ะ
ตัวนี้ช่วยให้กระปรี้กระเปร่า
ค่ะ
ค่ะ
สดชื่น และตัวนี้ยังมีมัลติวิตามินบีคือบำรุงสมองอีกด้วย
อ่า
แถมให้กินฟรี ห้ากล่อง ห้า เดือนเนาะ และตัวคอลลาเจนของเราปกติแบรนด์โดนัทวางจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ
ร้านบูธวัตสัน ซีเจ
ค่ะ
บิ๊กซีโลตัส ถ้าคุณไปซื้อเองปกติอะไม่ได้ราคานี้แน่นอน เพราะราคาปกติเราขายที่ไหนครับเนี่ยตาม shelf
ค่ะ
กาท่านผู้ชมดู shelf ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะ เป็นแบรนด์โดนัททั้งหมดเลยแล้วเข้าไปขายยากมาก
อืม
เช่นเดียวกัน ถ้าคุณภาพสินค้าไม่ถึงก็ขายไม่ได้
ขายไม่ได้
ค่ะ พี่ปอแต่ว่าในนั้นมันเป็นสีทองกับสีเงิน
ครับ
แต่วันนี้ทำไมมันเป็นโดนัทเคลอะคืออะไรอะ
เป็นสีนี้อ่า นี่ครับ คือให้ดูภาพนี้ค้างไว้ก่อน คือ shelf ที่เห็นทั้งหมดคือเป็นแบรนด์โดนัทถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมดูกล่องขาวชมพูก็แบรนด์โดนัทซองทองขีดฟ้าก็แบรนด์โดนัท
ค่ะ
เมื่อกี้พี่หนิงถามกระป๋องทองกระป๋องเงินก็แบรนด์โดนัท
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้เรากล้าเอาแบรนด์โดนัทอะที่ได้กระดูกข้อต่อผมผิวเล็บอะมาเพิ่มประโยชน์จากผัก
อ๋อ
อ๋อคือ extra เข้าไปอีก
extra เข้าไป
ผัก
เพราะว่า
ผักเขียว
เขียวก็คือเคล
เพราะคนไม่ค่อย
แล้ว
นั่นเอง
ยอมกินผักกัน
ถูกต้องครับ คือปกติคนไม่กล้ากินผักหนึ่งมันกินยากสองมันเหม็นฉุน
ค่ะ
เหม็น
เหม็นฉุนครับ วันนี้เราเลยเกิดไอเดียว่าเอาคอลลาเจนอะที่เห็นบนหน้าจอเมื่อกี้
ค่ะ
กระป๋องทองกระป๋องเงินอะมา mix ใส่ผักเคลแล้วอะโวคา
ค่ะ
โอ้เลิศ
โดซึ่ง
แล้วมันไม่ฉุนไม่คาวเหรอพี่
ผัก ไม่ฉุนครับเราให้ดูโรงงานของเราหนึ่งเราตัดกลิ่นฉุนจากผักออก
อ่า
ตัดกลิ่นคาวจากคอลลาเจนออกและกล้าท้าท่านผู้ชมใส่น้ำเปล่ากินได้เลย
ค่ะ อ่า
ไม่มีกลิ่นคาวรบกวน
ค่ะ
ไม่มีกลิ่นฉุนรบกวนครับ และตอนนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat กินง่ายด้วย
โอ้เลิศ
ค่ะ
แล้วแล้วท่านผู้ชมครับไปเช็คราคาผักเคลได้เลยเนาะผักเคลกับอะโวคาโดเอาเฉพาะผักเคลก่อน ราคาไม่กี่ก้านอ่ะหลายร้อยบาท
อืม
ใช่
ผักเคลลูกหนึ่งก็หลายร้อยบาท
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเวลากินพวกผักเคลกับอะโวคาโดประโยชน์เยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
แต่วิธีกินคือต้องบอกว่ากินยากมาก แต่วันนี้เราผสมไว้ในคอลลาเจนเรียบร้อยแล้ว แปลว่า
โอ้
อ่า
กระป๋องนี้เวลาคุณกินคือกระดูกได้ข้อต่อได้ผมได้ผิวได้เล็บได้
ดีจังเลย
และได้ประโยชน์จากผักเคลและอะโวคาโดที่กินยาก่มากเข้าไปด้วย
อา
และในงบ
อ่า
สาม กระป๋องพันแถมถั่งเช่าอีก ห้ากล่อง เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูโปรรอบที่ หนึ่ง พร้อมกันทั่วประเทศเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ วันนี้ใครเปิดคุยแซ่บโชว์ดูน้องเจนนี่แล้วก็ดูในส่วนของช่องวันสามสิบเอ็ดอยู่เนี่ยหมดหน้าจอจ่ายแค่พันเดียวครับเอาคอลลาเจนไป
ค่ะ
สาม กระป๋องกินได้ สาม เดือนครับกระดูกข้อต่อผมผิวเล็บครบจบไม่ต้องกินแยก และเพิ่มประโยชน์จากผักเข้าไปด้วยครับและแถมถั่งเช่าให้กินฟรีอีก ห้า กล่อง
ทรงเบรก
เซตนี้คือ แปด ชิ้นกินได้ แปด เดือนจ่ายแค่พันเดียวครับ ศูนย์สอง ครับ ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปด ย้ำครับ ศูนย์สอง ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปด ครับย้ำแฟนรายการแบบนี้ครับใครที่ดูช่องวันอยู่จ่ายแค่พันเดียวครับคุณได้คอลลาเจนสามกระป๋องกินได้
ค่ะ
สาม เดือนครับกระดูกข้อต่อผมผิวเล็บครบจบไม่ต้องกินแยกให้ถั่งเช่ากินฟรีอีก ห้ากล่องเซตนี้คือ แปด ชิ้นกินได้ แปด เดือนจ่ายพันเดียวครับเบอร์อยู่บริเวณด้านล่างจอครับ ศูนย์สอง ครับ ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปด ย้ำนะครับหมดหน้าจอที่คุณเห็นคือจ่ายแค่พันเดียวครับได้คอลลาเจนสามกระป๋องกินได้
ค่ะ
สาม เดือนครับกระดูกข้อต่อผมผิวเล็บและเพิ่มประโยชน์จากผักเคลและอะโวคาโดเข้าไปครับให้ถั่งเช่ากินฟรีอีก ห้ากล่องเซตนี้คือ
โห
แปดชิ้นกินได้ แปด เดือนแบบเต็มๆเลยเกือบ
คุ้มมากอ่ะ
คุ้มมากคุ้ม
ทั้งปีคุ้ม
ให้
มาก
จริงๆครับ
เยอะ
จริง
จ่ายแค่พันเดียวเท่านั้นเองและบริการส่งฟรีใครสนใจโทรครับ
มาก
ศูนย์สอง ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปด ย้ำครับ ศูนย์สอง ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปดอาถามทั้ง สาม ท่านเห็นโปรนี้และความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ๆมัน
สงสาร
คุ้มมาก
คุ้มมากอ่ะ
โรงงาน
คุ้ม
สงสาร
รู้ไหม
มาก
จริง
โรงงานต้องผลิตเยอะ
สงสารโรงงาน
โอ้
ทุกคนสงสารโรงงานแต่อยากจะบอกเราทำราคาได้เ
จริง
ค่ะ
ราเป็นโรงงานเอง
อ่ะ
ingredient วัตถุดิบต่างๆเรานำเข้ามาเองดังนั้นมันทำราคาได้
เดี๋ยวนะพี่ปอเดี๋ยวมันใกล้หมดเวลาแล้ว
ครับ
แต่ครั้งที่แล้วโปรโมชั่นน่ะอย่างสมมติถ้าเป็นหนิงซื้อหนิงจะซื้อตุนสองเซตพี่ต้องแถมเพิ่มอีกนะ
ครับ อืม ครับ สองเซตมีของแถมให้ด้วยอ่ะก่อนจะเปิดโปรรอบสุดท้ายให้ดูราคาถั่งเช่าให้ดูความคุ้มก่อนถั่งเช่าทุกคนไปซื้อเพียวๆเลยเนาะหนึ่งกล่องเกือบห้าร้อยบาท
อ่า ค่ะ ค่ะ
ซื้อทั้งหมดห้ากล่องนี้เกือบ สองพันห้าร้อย บาทแต่วันนี้คุณจ่ายพันเดียวได้คอลลาเจนสามถั่งเช่าอีกห้าและถ้าใครเบิ้ลสองชุดเหมือนพี่หนิง
ค่ะ
ค่ะ
ถามไปดูโปรรอบสุดท้ายพร้อมกันทั่วประเทศเลยนี่คือการขึ้นโปรเดือนมกราคมครั้งสุดท้ายและเป็นโปรปีใหม่เก็บตกครั้งสุดท้ายเอาแบบ
อ่า ค่ะ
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 นี้ครับถ้าคุณจ่ายพันแรกก่อนคุณได้คอลลาเจนสามกระป๋องกินได้สามเดือนกระดูกข้อต่อผมผิวเล็บให้ถั่งเช่าบำรุงร่างกายบำรุงสมองอีกห้ากล่องพันหนึ่งคือได้แปดชิ้นกินได้แปดเดือนเบอร์อยู่บริเวณด้านล่างจอครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศูนย์สอง ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปด แต่เมื่อกี้พี่หนิงถามว่าแล้วถ้าเบิ้ลสองชุดล่ะ
ค่ะ
ใครเบิ้ลสองชุดดูขวามือบนหน้าจอนะครับคุณจะได้เวอร์จี้ดิ้งคือบำรุงภายในผู้หญิงอีกสิบสองขวด
โอ
อ่า
หนึ่ง้โหลเต็มๆนะคือบำรุงขับของเสียของสุภาพสตรีครับและได้กาแฟสุขภาพอีกสี่ถุงใหญ่
ค่ะ
โห
คือบางคนบอกว่าหนึ่งชุดจริงๆว่าคุ้มแล้วแต่จริงๆถ้าเบิ้ลสองอ่ะ
คุ้มกว่าคุ้มกว่า
ของแถมเยอะกว่า ย้ำแบบนี้ครับคือถ้า หนึ่งพัน บาทเอาคอลลาเจนสามถั่งเช่าห้า
ค่ะ
เบิ้ลสองชุดบำบำรุงภายในผู้หญิงสิบสองและกาแฟอีกสี่ถุงใหญ่ๆหนึ่งชุดหรือสองชุดย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับ ศูนย์สอง ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปด ย้ำครับ ศ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 แล้วย้ำอีกนิดนึงว่าบางคนไม่สะดวกโอนเงินวันนี้ไม่เป็นไร
ค่ะ
เก็บเงินปลายทางได้ของถึงหน้าบ้านค่อยชำระได้
โอ้โห
ย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ครับ
คือเอาง่ายๆเรียกว่าไม่มีใครกล้าขนาดเนี้ยส่งฟรีเก็บเงินปลาย
ครับ อ่ะ
ใช่
ใช่ครับ
ทางคือสุดยอดจริงๆ
แล้ว
ถ้าไม่ใช่โรงงานมาเองทำไม่ได้
ราคาก็คือสงสารโรงงานแล้วนะ
สงสารสงสารแล้วครับสงสารแล้วครับ
นะ แล้วก็เป็นโปรครั้งสุดท้ายของมกราจริงๆ รีบจัดกันไปเลยนะคะ
จุดครับ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ขอบคุณพี่ปอค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่หนิงอาจารย์และบูมคร
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ับ
ะ
และช่วงหน้ารายการของเรายังไม่หมดนะคะ ใครเป็นสายมู ห้ามพลาดเอาความเฮงความรวยมาฝากค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ